เชื่อว่าเราทุกคนเคยเจอมรสุมของชีวิต หนักบ้าง เบาบ้าง แต่ครั้งนี้มันหนักหนากว่าทุกครั้ง จนทุกคนเริ่มท้อ และเริ่มหมดแรงที่จะสู้
ช่วงก่อนที่ไม่มีโควิดนะครับที่นี่ก็คลึกครื้นมากนะครับ หลังจากมีโควิดแล้วนะครับก็ถือว่าหนักมากตลาดน้ำเราก็หยุดตลาดน้ำไปเลยนะครับ
มันก็ลำบากกันทุกคน พวกเราขายก็ไม่ได้เขาก็ห้ามมาขายไม่ได้ คนก็มาซื้อน้อย
การท่องเที่ยวแถวนี้จะมีนักท่องเที่ยวเยอะมาก ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เหลือประมาณสัก 10-15% นะครับ ช่วงเวลาที่ผ่านมาครับการท่องเที่ยวแถวนี้จะมีนักท่องเที่ยวเยอะมาก ในช่วงวันธรรมดาครับก็จะมีประมาณ 60-70% แต่ว่าช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์โรงแรมก็จะเต็มทุกครั้งครับ โควิดผ่านมาเนี่ยรอบนี้ก็เป็นรอบที่3ก็ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เหลือประมาณสัก 10-15% นะครับ ผลกระทบที่เกิดกับรีสอร์ทคือ1ก็รายได้ของรีสอร์ทก็ลดลง เราก็ต้องปรับตัวครับก็คือเราต้องลดจำนวนพนักงานหรือว่าให้พนักงานเขามาทำงานสลับกัน อันที่2ก็คือลดรายจ่ายส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปครับ ถึงงานที่ร้านหรือว่าในรีสอร์ทเนี่ยจะไม่มีลูกค้าเนี่ยผมก็ไปออกทะเลหาปูหาปลาอะไรแบบนี้เพื่อจะให้มีรายได้ส่วนอื่นเข้ามาครับ
อ๋อปลาไข่เนื้อปูมาปูมาดอง กังดอง คุณก็มาพอได้เลยนะเพราะมันมาหลายสถานที่ แต่พอเป็นโควิดนี่เขาก็ไม่ค่อยมากัน บางทีป้าก็ให้เด็กช่วยขายออนไลน์ให้มั่งเลยอย่างนั้นเลย ได้ไปส่งตามบ้านนั้น ได้มั่งเลยวันหนึ่ง สัก3 จุด 4 จุดได้ปะนั้นเลยจากที่มรกตก่อนคือเราขาย ได้เป็น10 จุดนั้น มันก็ลำบากกันทุกคน พวกเราขายก็ไม่ได้เขาก็ห้ามมาขายไม่ได้ คนก็มาซื้อน้อย บางทีตังห้าได้มาก็ต้องซื้อข้าวไว้เลย ซื้อของแห้งไว้เลย ต้องทำให้เราประหยัดขึ้นไง ไม่ใช่จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเลย
ช่วงก่อนที่ไม่มีโควิดนะครับที่นี่ก็คลึกครื้นมากนะครับ วันอาทิตย์ก็เป็นตลาดน้ำ แล้วเราก็มีท่องเที่ยวชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับเรือก็วิ่งดูวิถีชาวบ้านริมคลอง หลังจากมีโควิดแล้วนะครับก็ถือว่าหนักมากตลาดน้ำเราก็หยุดตลาดน้ำไปเลยนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ขับเรือรับนักท่องเที่ยวนะล่องคลองร้อยสายพื้นที่ของที่นี่ทุกพื้นที่น้ำล้อมหมด นะมีอุโมงค์ทางจากมีวิถีชาวบ้านทอดแหหาปลา หลังจากที่มีผลกระทบจากโควิดนะครับเราก็ใช้เรือไปหาปลาทอดแหบางท่านบางคนนะเพื่อนๆก็เอาไปจับลูกหอยในทะเลนะเอามาขายช่วงนี้หอยราคาดีมากนะครับ การเกิดโรคระบาดเนี่ยเรามองไม่เห็นคาดการณ์ไม่ได้ว่าจะมีมาวันไหนแต่เราต้องทำใจไว้บ้าง เผื่อมีเราจะได้แก้ปัญหาได้ยังดีคนที่นี่นะครับมีสวนมะพร้าวต้นจากเก็บจากเนี้ยมันก็พอขายเลี้ยงชีพเลี้ยงตัวได้ช่วงเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ
เชื่อว่าเราทุกคนเคยเจอมรสุมของชีวิต แต่เราจะผ่านมันไปได้ ตราบใดที่เราทุกคน ยังสู้ ไปด้วยกัน
ผมเชื่อว่าถ้าใจเรายังสู้อยู่ครับเราก็จะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ครับ
ถ้ามีเหตุการณ์วิกฤตแบบนี้นะครับ เราตั้งสติไว้นิดหนึ่ง นะแล้วเรา ต้องสู้เพื่อที่ให้มันก้าวต่อไป
มันก็ต้องสู้ได้ชีวิตต้องสู้ต่อไปนั่นแหละทำโน่นมั่งทำนี่มั่งหารู้ทำไปเพื่อนะ